ไปลองได้ลองซอยเวียนกันค่ะ ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนาหมดการศึกษาน้อย ขาดโอกาสเรียน เพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย อยากยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งใกล้ มั่นใจอ้ายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวิต น้องมีอ้ายคอยเป็นไว้ เป็นพี่ยามท้อ เป็นพ่อยามน้องหวั่นไหวยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เกิดมา บูชา อ้ายเป็นความรักนั้นใจ เชื่อไหม เชื่อใจอ้ายทุกเวลา ได้โอกาสเรียน ได้รักจากอ้ายแทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานให้มายา ใจ ได้หากับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ ชีวา เพราะว่าอ้ายกู้ทางไว้ จับมือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อ้ายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้ ขอบคุณพี่สาว ขอบพระคุณพี่สาวของเองค่ะที่ลูกสาวคุณยายชวีวันเองนะคะ ขอบคุณได้ค่ะ ขอมือพี่น้องนะคะ ใครที่ร้องผลงานเพลงนี้ได้ร้องด้วยกันนะคะ ได้หากับอ้าย ใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพรา ว่าอายผู้อ่านไว้ จับมือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนผัน อายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้ บ่ต้องเรียนสูงค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปเรียนปริญญาอีหยังดอกเพราะว่าแค่เฮาได้ฮักกับอ้าย ก็ส่ำใจเฮาได้ปริญญาแล้ว เพลงอะไรนะคะ ปริญญาลูกแม่ค้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ ค่ะ โอ้คุณแม่กอดจักบาทนะคะกอดกัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่มาตะวันไหนเนาะ แม่ แม่ มาตะวันไหน เสนภูมิบ่ค่ะ มากับไผค่ะแม่ มากับหลานสองคนบ่ขี่มอเตอร์ไซค์บ่ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ มีเงินเติมน้ำมันบ่เนาะเนาะมอเตอร์ไซค์ พวกร้านขับบ่ ร้านขับบ่แม่ ร้านขับคือแม่ใหญ่ขับ โอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อทุกบาททุกสตางค์จากพี่น้องค่ะเวียงนฤมลสิเก็บไว้ไปทำบุญนำกันพี่น้องค่ะวันที่1มกราคมนะคะ อยู่บ้านเวียงมีผาป่าเงินจากพี่น้องทุกบาททุกสตางค์เวียงสัญญาว่าสินำไปทำบุญนะคะอนุโมทนาบุญนำอีแม่เด้อหยาดเหงื่อแรงงานจากพี่น้องนะคะไปเข็นเข่าขายเข่ามานะคะเอาเงินมาให้เวียงเบิด20 บาท30 บาทขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันพี่น้องขายเขาเบิดไปเนาะ ฮะ ว่าท่านได้ขายบอกค่ะ ตากแห้งไปเนาะ จ้า วันที่1มกราค่ะสิฮอดนี่ล่ะ ไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ใดสิไปอนุโมทนาบุญนำนะคะมีน้องลำเพลินวงศกร
ครับผม
น้องกีตาร์วิภาพร นะคะไปนำแล้วก็เวียงนฤมลเต็มวงค่ะพี่น้อง1มกราคมนี้นะคะสามารถไปทำบุญด้วยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องอันอดใจถามจะเข้าเลยเพิ่นหากล่องท่านได้เห็นอยู่
ขึ้นแล้วครับพ่อนาขึ้นแล้วครับ
ไปถามแม่แล้วเบิ่งแม่แล้วว่าหยังก่อน
อันไหนก็ครับ โอ้ ผู้ใดบ่ได้ฟังเวียงนี่เรากินข้าวบ่แซ่บเพิ่นว่า
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆเด้อ เขาไปฟังผลงานเพลงไหนล่ะแม่ บ่ทันทายยาย ผลงานเพลงเวียงนฤมลบ่ ปริญญาใจบ่แม่นเด้
บ่แม่นพี่น้องเข้าใจผิดติครับหัวหน้า
แม่เอาดีๆนะ มันบ่แม่นเด้ ปริญญาใจอ่ะ สอนเขียนคิ้วลดมือ แม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่ แม่นอยู่ เอาลีลาวดีบ่แม่ หารับสมัครเลยมาตาก่อน จะลองได้บ่อ้าย
เพื่อพี่น้องก็สิลองได้โลดละมื้อนี้ละ ลองมาได้มื้อนี้ละ
ได้บ่ได้พี่จ้างเอา 100
เอา ได้เลยบ่ครับหัวหน้า
ลองเลย 100
โอ้ อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี น้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะ